ดูกันว่า PCX นิยมติดที่จับมือถือตรงไหนกัน ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นที่จับมือถือรุ่น 2805 แบบยึดแฮนด์ข้อดีของ PCX ก็คือไม่ต้องติดบาร์เสริมแต่ก็สามารถเลือกแบบยึดแฮนด์ได้ บอกเลยว่าช่างที่นี่ทำงานได้ไวมากเพราะว่าหันมาอีกทีนึงเขาก็ติดตัวยึดแฮนด์เข้าไปเรียบร้อยแล้วง่าถ่ายไม่ทันอีกแล้ว
โหก็พี่จิ๋วช้า
ช้าอะไรแค่กระพริบตาแป๊บเดียวเอง งั้นขออธิบายวิธีการติดตั้งแบบคร่าวๆก่อนนะ ขั้นตอนแรกไขปลดตุ๊กตาแฮนด์ก่อนนิดนึง เพื่อที่จะได้สอดขาของที่จับมือถือเข้าไปได้ สอดเข้าไปได้แล้วนำตัวบนมาวางประกบแบบนี้เลย หลังจากนั้นขันน็อตทั้งสองข้างค่อยๆ ขันทีละข้างเท่าๆกันเพื่อที่ขาจะได้ไม่หักขันเข้าไปเลย ขันจนแน่นแล้วนำฝากลมๆมาวางด้านบน แล้วนำที่จับมือถือมาวางขันน็อตแบบนี้ได้เลย หมุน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  ยังไม่ต้องไขแน่นมากนะ ให้มันรู้สึกตึงๆ ก็พอเพื่อที่จะได้ปรับองศาต่อ พอได้องศาที่ต้องการแล้วก็ไขล็อกให้แน่นเลย ติดเสร็จและง่ายๆแค่นี้ลูกค้าบอกว่าให้ช่วยเอาของเก่าออกให้ด้วยนะก็จัดไป ข้อดีของ PCX นะ สามารถยึดได้หลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นกั้นกระจก ยึดแฮนด์หรือว่าจะติดบาร์เสริมก็ได้ แต่ถ้านิยมกันก็จะเป็นตรงกลางแฮนด์นี่แหละจุดเด่นของเขาเลย ติดตั้งก็ง่ายใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีด้วย ถ้าไม่ติดเมาส์นะ เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันหลังติดเสร็จว่าจะหล่อขนาดไหน ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Motowolf mall บางแวก89 รับประกันสินค้า 1 ปี